นานมาแล้ว ในป่าทึบ มีคนชรา พาเด็กตัวน้อยๆเดินเข้าไปในที่มืด แม้แต่พระจันทร์วันดับ ก็ไม่อาจจะส่องแสง มาถึงพื้นที่ที่เธอทั้งสอง ได้จูงมือกันไป ค่ำคืนนี้เขากล่าวว่า เหมือนคนตาบอด จูงมือกันเดินทางไป แล้วก็ไม่รู้ว่า จะพบแสงสว่างได้ณที่ใด ตาผู้ชราแล้ว ก็อาศัยหลานชาย อายุยังไม่มาก เที่ยวจูงมือเดินกันไป แม้จะค่ำมืดแต่ก็ไม่อาจจะก้มลง หาที่พักที่ผ่อนได้ บัดนั้นเอง มีเจ้า เสือตัวเมียเป็นเสือโคร่งใหญ่ กำลังหิวโหยอาหาร เพราะเธอได้ตกลูกออกมา ได้ไม่นาน เธอส่งเสียงร้องคำราม ไปทั่วป่า ตาบอกกับหลานชายว่า บัดนี้ พยันอันตรายกำลังจะถึงต่อเราทั้งสองแล้ว ตาก็พูดกับหลานว่า โอ้ลูกแก้ว ชีวิตเจ้ายังน้อย จะมาพลอยตายไปกับตา ในท่ามกลางป่ามืด ช่างน่าเวทนาสงสารเจ้าเหลือเกิน หากชีวิตของตาจะสามารถ ทำให้เจ้าสามารถอยู่รอดได้ตาก็จะยินดี เจ้าหลานชายคนนี้ก็กล่าวกับผู้ที่เป็นตาว่า อย่าเอาชีวิตมาแลกกับหนูเลย หนูเพิ่งเกิดมาไม่นาน ตายไป ก็ไม่ถือว่าน่าเสียดายอะไร ที่น่าเสียดายก็คือว่า หนูยังไม่เห็นแสงสว่างอะไรเลย สว่าง แสงสว่างก็ยังไม่เห็น จะเป็นจะตาย ไม่อาจจะเลี่ยงได้ ตาจ๋าว่างั้น จะได้วิตกไปเลยหากความตายจะต้องมาเยือนถึงเราสองคนในคราวนี้ ก็ถือว่า สมควรแล้ว เพราะเราเกิดมายังไม่พบแสงสว่าง ถ้าหากเราจะตายไป เราคงมีโอกาสพบแสงสว่างในที่ไกล เดี๋ยวจะกล่อมให้พระหลับ <laughs> ส่วนเจ้าแม่เสือโคร่งตัวดี เห็นเหยื่อสองคนนี้อยู่เบื้องหน้า ก็ค่อยๆย่องคืบคลานเข้ามา กะว่าอาหารที่โอชา พอให้เราได้กินแก้กระหาย แม่เสือค่อยๆย่อง ตรงมา ถึงหน้าของผู้ซึ่งเป็นตาและหลาน บัดนั้นเอง ตาผู้กล้าหาญ ก็เลยยืนเบื้องหน้า ปะทะกับแม่เสือโคร่งตัวใหญ่ และกล่าวถ้อยคำกับแม่เสือตัวนี้ว่า อายุของเราสมควรแล้วจะตกต้องไปในท้องของเธอ ก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้ขอเธอจงยินดีในเนื้อของเราเถิด จงเว้นโทษ ของหลานชายของเราเสีย เนื้อของเขาอันน้อยนิด ไม่พอติดเขี้ยวของท่านให้อิ่มหรอก ไอ้เจ้าเสือโคร่งตัวนี้ได้ยินคำพรรณนาของผู้ที่เป็นตา ก็กล่าวถ้อยคำวาจาว่า เราไม่อาจละเว้นเธอทั้งสอง ความกระหายแห่งเรานั้น เต็มไปด้วยความอยากเหลือเกิน เพียงเท่านี้หากมีอีกก็ไม่พอกับความ ปรารถนาแห่งเราหรอก ตาผู้สงสารหลานชาย ไม่อยากให้หลานชายนั้นต้องตาย ก็อ้อนวอนแม่เสือแล้วแม่เสือเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า จนน้ำตาแทบจะไม่มีไหล สุดท้าย เจ้าเสือโคร่งตัวนี้ก็ยั้งความอยากของตนเองไม่ได้ ก็ตะคุบเหยื่อในร่างใหญ่ แล้วก็ลากร่างนี้ไปแต่ไกล ไปขยำกินจนเมามัน ส่วนเจ้าหลานตัวน้อย ได้แต่มองด้วยความรู้สึกสงสาร แม้เท้าจะย่างก้าวหนีไปสักก้าวเดียวก็ไม่อาจทำได้แต่บอกกับใจตัวเองว่าขอให้เราไปกับตาเราเถิด หากแม่เสือตัวนี้จะยินดีให้เราเป็นเหยื่ออีกสักคน ว่า ไอ้เจ้าเสือตัวนี้กินเนื้อของคุณตา <coughs> กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ ที่อาหารอันโอชาของเสือตัวนั้น ไม่ยุบ ไม่สลายไปหมดเสีย เสือจงไม่มีวันที่รู้สึกว่า เขากินอาหารก้อนนี้แล้วจะหมดเสียที นานไปมันก็คลายความอยาก พอมันหมดความอยาก มันก็ลากร่างของคุณตานี้เอาไปซุกซ่อนไว้เพื่อเป็นอาหารกินในมื้อต่อไป พอรุ่งเช้า แสงทอดลงมาทะลุ ใบไม้ จนถึงพื้นดิน เด็กชายผู้นี้เห็นแต่คราบรอยเลือด ถูกลากไปไกลมาก เธอก็เดินตามรอยเลือดนี้ไป แล้วก็พบว่า แม่เสือโคร่งตัวนี้พาร่างของตาข้ามไปอีกฝั่ง ซึ่งเป็นหน้าผาสูง เธอจึงหยุดยืนตรงหน้าผา แล้วก็คิดในใจพรรณนาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาว่า เกิดมาเพื่อตาย เราจะได้อะไรกับการได้เกิดมา ไม่ว่าชีวิตของใครที่เกิดมาล้วนแล้วแต่กระหายด้วยความอยาก ดิ้นรนแสวงหาความพ้นจากความอยากของตนไม่เคยหยุดหย่อน จะเดือดร้อนกับใครไม่สำคัญเลยสำหรับคนที่อยาก แต่เวลาหมดความอยากไปแล้วสิ่งนั้นก็ไร้ประโยชน์ไม่มีความหมาย เธอจึงกล่าวเป็นคาถาว่าสัตว์ทั้งหลาย อุบัติเกิดมาเพราะอาศัยตัณหาไม่มีที่สิ้นสุด เพราะตัณหา จึงทำให้สัตว์เหล่านี้ไม่อาจจะอยู่ได้ ด้วยความสุขเลยแม้ชั่วขณะจิตเดียว